อ้ายสิไปแล้วเด้อ
อ้าย อ้ายอย่าลืมสัญญาเด้อ ที่อ้ายบอกว่าสิคิดฮอดน้องตลอดเวลา
รถสิใกล้ออกแล้ว อ้ายไปก่อนเด้อ
อยู่ไกลกันมันคิดถึงจังก็นานนานครั้งถึงสิได้พอนา เหงื่อใจรินบ่อยากกินข้าวปลายามหลับตาเห็นแต่หน้าคนงามสูดหายใจไม่เคยเต็มปอดความคิดฮอดตอดเข้ามาถามเบรกหัวใจก็ไว้วันตามความเหนื่อยและท้อ โทรหาเธอเป็นบางครั้งคราวก็พอบรรเทาความเหงาลงไปได้แต่อุณหภูมิความคิดถึงห่วงใยทำยังไงไม่เคยลดสักทีโนแค่คุยสายมันก็ยังบ่เพียงได้ยินเสียงมันก็ยังบ่พอ อายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งยอใส่กัน คิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่น คิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตัว อยากเห็นหน้าใจสิขาดอยากกอดจากบาทชัวชัวอายบอกเคยตัวเจ้าดอกนะคน ดี อยากถามอีหลีอย่างที่ไม่อายเธอคิดเหมือนกันไหมที่เว้ามาหากไม่ต่างกันเป็นสวรรค์บัญชาอยากสบตาวันละ5 นาทีอยากสูดหายใจรักให้เต็มปอดอยากสิกอดให้หายคิดถึงอยากสิหอมแก้มสักฟอดหนึ่งให้ลึกถึงข้างใน เพราะแค่คุยสายมันก็ยังบ่เพียงได้ยินเสียงมันก็ยังบ่พอ อายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งยอใส่กัน โอ้ย คิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นคิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตัว อยากเห็นหน้าใจสิขาดอยากกอดจักบาทชัวชัวอายบอกเคยตัวเจ้าดอกนะคนดีคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้า เล่นคิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตัว อยากเห็นหน้าใจสิขาด อยากกอดจักบาทชัวชัวอายบอกเคยตัวดอกหัวใจตัวเอง
และเพลงที่เพิ่งเปิดออกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเพลงของนักร้องลูกทุ่งหนุ่มภูไทยค่ะ ที่เพิ่งได้ออกซิงเกิลใหม่มาให้เราได้รับฟังกันนะคะ แต่เพลงเก่าของเขาก็ยังคงฮอตฮิตติดชาร์ตในหลาย ๆ คลื่นค่ะ และสกู๊ปพิเศษของเราในวันนี้นะคะ เขาก็อยู่กับเราแล้วค่ะ เราไปคุยกับเขากันเลยค่ะ คุณรักเรืองสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัก
สวัสดีครับครับสวัสดีแฟนรายการทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ ก็อยากทราบว่าชื่อคุณรักเรืองสวัสดิ์นี่เป็นชื่อจริงเลยหรือเปล่าคะ
ชื่อในวงการครับคือแต่ว่าชื่อเรืองสวัสดิ์นะเป็นชื่อจริง
อ๋อ
แต่รักเนี่ยเป็นชื่อในวงการครับก็เลยเอามาต่อกันให้เป็นรักเรืองสวัสดิ์ครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วชื่อจริงของคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเรืองสวัสดิ์วงเสนาครับ
อ๋อ
ครับ
วง อ๋อ วงเสนานี่คือนามสกุล
ใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ ก็แล้วเห็นว่าแต่งเพลงเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกงานเพลงก็คือแต่งเองตั้งแต่ชุดแรกครับใช่ครับผม
ทุกเพลงเลยเหรอคะ อ๋อ ทุกเพลง
ครับ ตั้งแต่ชุดแรกชุดคนรักง่ายแล้วก็ขอเธอครั้งสุดท้าย
อืม
อันนี้เป็นชุดใหม่คือนี่แหละคิดฮอดสิตายบ่ได้บ่เล่นครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
ก็อยากให้คุณพี่เล่าประวัติโดยย่อคร่าวๆให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ๋อครับได้ครับคือความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเนาะคือเริ่มต้นนะครับคือไม่เคยไปประกวดที่เวทีไหนเลยแต่ว่าคือมีความฝันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะครับคือเป็นคนชอบเขียนเพลงแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์ครับก็หลังจากเรียนจบมัธยมที่เซนต์โยเซฟท่าแร่นะครับ
ค่ะ
สกลนครนะครับก็
อ๋อที่สกลนคร
ใช่ครับมาอยู่ที่กรุงเทพก็หลายปีครับแต่ว่าคือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเขียนเพลงเขียนเพลงมาเรื่อยๆเขียนเพลงมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนั้นคือชีวิตเรายังลำบากอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยถึงว่าวันหนึ่งก็เลยว่าอยากจะเอาเพลงที่เราเขียนเนี่ยไปทำดนตรีเล่นๆมาฟังคนเดียวนะครับไม่ได้คิดที่จะไปออกสู่สายตาใครเลยคืออยากจะทำสนุกๆแล้วก็มาฟังเพราะเพลงเราเขียนไปหลายเพลงแล้วคืออยากจะเอามาฟังเล่นๆทีนี้ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขา
อ๋อฟังคนเดียว ค่ะ อืม
เป็นคนเรียบเรียงดนตรีให้กับของพี่ไมค์พี่ลมพรชุด1 2 3 4ครับไปเจอโดยบังเอิญพอแกทำดนตรีให้แกก็ถามว่า
อ๋อค่ะ
เราน่าจะทำเพลงนี้ออกไปให้สู่สายตาคนอื่น
ค่ะ
ก็กลับมาคิดดูว่าเราจะทำได้เหรอ ก็เลย กลับมาคิดหลายอย่างก็เลยตั้งหลักใหม่ก็เลยรวบรวมเพลงก็คือคัดเพลงนี้ออกมา
อืม
เป็นชุดแรกคือชุดคนรักง่าย
อ๋อ
ครับตอนนั้นก็ คือตอนนั้นเป้าหมายยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าคืออยากจะทำออกมาคือยังไม่ได้โฟกัสว่าแนวเพลงจะต้องเป็นแนวเพลงไหนเพลงไหนต้องเป็นเพลงหัวแต่ว่าทำออกมาให้ครบอัลบั้มตอนนั้นคือชุดคนรักง่าย
ค่ะ
แล้วก็หลายคนอาจจะเคยจำได้อย่างเช่นมีเพลงคนรักง่าย
ค่ะ
มีเพลงสัญญาเถียงนาเก่าแล้วก็สาวขี้ไล่นะครับ
อ๋อ
ครับหลายคนยังจะจำชุดนั้นอยู่ครับก็ทำชุดนั้นออกมาก็เลยคนก็เลยเริ่มรู้จักรักเรืองสวัสดิ์นะครับ
เหมือนตอนนี้ก็ยังติดชาร์ตอยู่ใช่ไหมคะ
คือตอนนี้พอเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้บ่เล่นนะครับกระแสมาปุ๊บทีนี้คนก็จะไปค้นฟังเพลงเก่าๆเช่นเพลงสัญญาเถียงนาเก่า
ค่ะ อ๋อ
ครับเมื่อก็เหมือนเดือนที่แล้วผมมาสัมภาษณ์ที่อุบลนะครับอยู่ก็คือสัมภาษณ์สดไหม
ค่ะ อืม
ก็มีสายหน้าไมค์โทรมาขอเพลงสัญญาเถียงนาเก่าซึ่งเป็นชุดแรกเมื่อปีประมาณปี50ครับ
อ๋อ โอ้ปี50 เลย
ใช่ครับปี50ทั้งนี้
ค่ะ
พอเขาจำเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้ว่าเล่นเป็นรักเรืองสวัสดิ์ปุ๊บ
ค่ะ
เขาก็จะไปค้นเพลงเก่าๆเช่นเพลงสัญญาเถียงนาเก่า
อืมขอ
โทรมาขอหน้าไมค์เลยวันนั้น
อ๋อ
ครับผมก็ตกใจเพราะพี่เล่นสดนะให้ฟังหน่อยเพลงสัญญาเถียงนาเก่าโอ้โหตั้งแต่ปี 50เพราะเราเขียนเพลงใหม่เรื่อยๆใช่ไหมเขียนเพลงใหม่มาเรื่อยๆก็โปรโมทเพลงใหม่นี้เขาโทรไปขอ
น้องยังปี 50 ค่ะ ค่ะ
สัญญาเถียงนาเก่าเมื่อปี50เนี่ย
อ๋อ
กำลังคิดเนี่ยวันนั้นก็ร้องให้เขาฟังจบอยู่ครับนะครับ
<chuckles> อ๋อค่ะแล้ววันนี้อยากให้คุณพี่เล่นสดให้เราฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
นี่คือความเป็นมา ได้ครับวันนี้ก็คือ
เป็นเพลงอะไรดีเอ่ย
เอาเป็นเพลงเขาเรียกว่า เป็นชื่ออัลบั้มดีกว่าครับจริงๆเพลงโปรโมทคือเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นใช่ไหมครับแต่ว่าเพลงชื่ออัลบั้มคือเพลงไม่มีสัญญาณตอบรับจากหัวใจที่ไอเรียก
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นชื่อก็คือเป็นชื่ออัลบั้ม
อันนี้เป็นชื่ออัลบั้มใหม่ใช่ไหมคะตัวใหม่เลย
ใช่ครับคือใช่ครับตัวใหม่ล่าสุดเพราะว่าไม่มีสัญญาณตอบรับนี้ผมปล่อยซิงเกิลนี้มาตอนต้นปี
ค่ะ
พอปล่อยซิงเกิลนะโอเคคนก็รู้จักเพลงนี้แล้วก็ไปรู้จักเพลงชุดที่2คือเพลงรู้ไหมห่วงใย
อ๋อ
ก็คือเพลงรู้ไหมห่วงใยกับไม่มีสัญญาณจะมาคู่กัน
ค่ะ
พอมาปล่อยคิดฮอดสิตายบ่ได้ว่าเล่นโอเคแบบอันนี้แซงหน้าเลยครับอันนี้ขึ้นมาแซงเลยครับคิดฮอดสิตายเนี่ย
อืมค่ะ อ๋อ
ขึ้นมาแซงเลย
แล้วเพลงนี้แล้ววันนี้เล่นเพลงอะไรดีคะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงให้คุณพี่เล่น
ครับผม ครับ
เล่นให้เล่นสดๆให้เราฟังอะ
ครับ ลองฟังดูนะครับไม่มีสัญญาณตอบรับจะเป็นยังไง
โอเคค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเคยเอาใจทุกอย่าง ยามห่างเจ้าก็ยังโทรหา ตกเย็นยังให้หน้าตา ทานข้าวนั่งเคียงไม่เคยเหงา คิดถึง เนื้อแก้มมนอ่อนกับช้อนที่เคยป้อนข้าวราวมากแลเชฟตั้งแต่เช้าตกเย็นยังโทรมาเมามัน แต่วันนี้เจ้าไปอยู่ไสหนอปล่อยให้หน้าจอทำหน้าเหงา ข้อความฝากไปก็ว่างเปล่าติดต่อแต่เช้าก็ป่วยการ โทร ก็โทรไม่ติด มิดไม่มีสัญญาณพออ้ายโทรติดก็มิสคอรายงานทำแบบนี้เหมือนคนไม่แค่กัน เป็นยังจังบ่รับบ่ยอมโทรกลับ ว่างก็บ่เคยโทรหา บ่จำใส่ใจบ่ไปหัวซาเหมือนบ่เคยเป็นแฟนกันบอกว่าฮักจังสั้นจังสีหรือเจ้าไปมีคนใหม่คนนั้น คนเก่าจังอายเลยเบิดโปรโมชั่นปล่อยหมดอายุ และบ่นอความเป็น แฟน แบตหัวใจอ้ายมันใกล้หมด ปุ่มกดหัวใจมันใกล้พัง ซิมหัวใจอ้ายไม่มีตัง จากโทรกี่ครั้งยังเหมือนเคยเมื่อโทร ก็โทรไม่ติด มิดไม่มีสัญญาณพออ้ายโทรติดก็มิสคอรายงานอยู่อย่างนี้หัวใจยิ่งอ่อนล้า เป็นยังจึงบ่รับบ่ยอมโทรกลับ ว่างก็บ่เคยโทรหา บ่จำใส่ใจบ่ไปหัวซา เหมือนบ่เคยเป็นแฟนกันบอกว่าฮักจังสั้นจังสีหรือเจ้าไปมีคนใหม่คนนั้น คนเก่าจังอายเลยเบิดโปรโมชั่นปล่อยหมดอายุ และบ่นอความเป็น แฟน หมดอายุแล้วบ่นอความเป็น แฟน
โอ้เพราะมากค่ะเพราะเหมือนแบบเหมือนเปิดเทปฟังเลยอ่ะ
ครับผมครับผม ครับอันนี้เป็นสไตล์อะคูสติกนะครับ
ค่ะเสียงแบบเหมือนเสียงมีพลังมาก เสียงเหมือนแบบเหมือนได้ฟังจาก อะไรนะเหมือนเครื่องเทปดีๆอะไรอย่างนี้เลย
ครับ
ค่ะแล้วเพลงนี้ยังไม่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอใช่ไหมคะ
ครับ ยังครับเพราะว่าตอนนี้คือผมปล่อยเพลงนี้ตอนต้นปีออกมาปุ๊บ พอปล่อยออกมากระแสตอบรับก็โอเคตอบรับดีพอปล่อยคิดฮอดสิตายไปแล้วว่าเล่นออกมาปุ๊บกระแสตอบรับเพลงคิดฮอดสิตายดีกว่าครับดีกว่าใช่ผมก็เลยต้องถ่าย
ดีกว่า
MV เพลงนี้ก่อนเพราะว่ากระแสตอบรับดีกว่าเพลงไม่มีสัญญาณแบบคือต่างกันเห็นๆเลยครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะแต่ว่าปล่อยเพลงนี้ไปแล้ว
ครับ ใช่ครับผมก็คือทางสถานีวิทยุปล่อยเมื่อตอนต้นปีครับ พอตอนต้นปีเมื่อตอนปลายปีก็เลยปล่อยคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นออกมาครับพอปล่อืยเพลงนี้ตอบรับดีผมก็เลยมั่นใจว่าเพลงนี้ต้องมาก่อนแน่ๆก็เลยถ่าย MV เพลงนี้ก่อนครับ
อ ม อ๋อ อ๋อก็เลยค่ะแล้ว MV ตัวเพลงนี้จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่อะคะ
ครับ MV เพลงนี้นะครับน่าจะถ้าถ่ายก็น่าจะประมาณหลังเมษานะครับ
อ๋อ
ก็คือแบบให้เพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นคือว่าไงคือให้ซึมซับคือแบบคนตอบรับดี
ค่ะ
ดีปุ๊บโอเคค่อยถ่ายไม่มีสัญญาณตอบรับจากหัวใจที่เรียกแล้วนั้นก็จะมีอีกสองซิงเกิลใหม่ก็คือเพลงยอมเป็นฝ่ายไปแล้วก็เรารักกันได้แค่นี้
อ๋อแล้ว
แต่ยังไม่ปล่อยออกมาครับ
อ๋อรอปล่อยอีกทีนี่ตอนไหนอะคะ
น่าจะประมาณกลางปีเป็นต้นไปครับ
อืม
เพราะว่ากระแสตอบรับเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นคือกระแสตอบรับยังดีเพราะว่า ตอนนี้กำลังขยายไปหลายพื้นที่
ค่ะ
ก็คือทางภาคอีสานตอนนี้ถือว่าเยอะนะครับอย่างเช่นทางหนองคายคือให้กระแสตอบรับดีมากเลยแบบหลายสถานีแล้วก็
ค่ะ
ทุกชั่วโมงนะครับมีคนโทรขอทุกชั่วโมงครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะกระแสตอบรับจาก เพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้ว่าเล่นดีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะว่าเพลงนี้จะดีขนาดไหนจะเพราะขนาดไหนเราลองไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะเป็นยังไงค่ะ
อ้ายสิไปแล้วเด้อ
อ้าย อ้ายอย่าลืมสัญญาเด้อ ที่อ้ายบอกว่าสิคิดฮอดน้องตลอดเวลา
รถสิใกล้ออกแล้ว อ้ายไปก่อนเด้อ
อยู่ไกลกันมันคิดถึงจังก็นานนานครั้งถึงสิได้พอนา เหงื่อใจรินบ่อยากกินข้าวปลายามหลับตาเห็นแต่หน้าคนงามสูดหายใจไม่เคยเต็มปอดความคิดฮอดตอดเข้ามาถามเบรกหัวใจก็ไว้วันตามความเหนื่อยและท้อ โทรหาเธอเป็นบางครั้งคราวก็พอบรรเทาความเหงาลงไปได้แต่อุณหภูมิความคิดถึงห่วงใยทำยังไงไม่เคยลดสักทีโนแค่คุยสายมันก็ยังบ่เพียงได้ยินเสียงมันก็ยังบ่พอ อายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งยอใส่กัน คิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นคิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตัว อยากเห็นหน้าใจสิขาดอยากกอดจากบาทชัวชัวอายบอกเคยตัวเจ้าดอกนะคนดี อยากถามอีหลีอย่างที่ไม่อายเธอคิดเหมือนกันไหมที่เว้ามาหากไม่ต่างกันเป็นสวรรค์บัญชาอยากสบตาวันละ5 นาทีอยากสูดหายใจรักให้เต็มปอดอยากสิกอดให้หายคิดถึงอยากสิหอมแก้มสักฟอดหนึ่งให้ลึกถึงข้างใน เพราะแค่คุยสายมันก็ยังบ่เพียงได้ยินเสียงมันก็ยังบ่พอ อายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งยอใส่กัน โอ้ย คิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นคิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตัว อยากเห็นหน้าใจสิขาดอยากกอดจากบาทชัวชัวอายบอกเคยตัวเจ้าดอกนะคนดีคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้า เล่นคิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตัว อยากเห็นหน้าใจสิขาด อยากกอดจากบาทชัวชัวอายบอกเคยตัวดอกหัวใจตัวเอง
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้ว่าเล่นค่ะ แล้วเนื้อหาเพลงนี้ไม่ทราบว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับยังไงคะ
ก็คือจริงๆนะมันไอเดียที่ผมเขียนเพลงนี้นะครับคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ว่าสนุกสนุกวันหนึ่งผมขับรถไปนะครับ ไปเจอน้องๆก็คือนักเรียนมัธยมนะครับเวลาที่เขาเลิกเรียนใช่ไหมครับเขาจะมานั่งตามมานั่งหินอ่อนมานั่งเขาเรียกว่าเบียดกันนะทีนี้ภาษาอีสานผมก็เลยหยิบคำหนึ่งขึ้นมาอย่างเช่นอ้ายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งหย่อใส่กัน คือคำนี้จะเป็นคำติดหูแล้วก็ติดปากคนนะอย่างเช่นคนโทรขอเพลงเขาจะบอกขอเพลงมานั่งหย่อใส่กันเนี่ย
อ๋อ
อย่างเช่นเพลงที่ผมเขียนเลยอ้ายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งหย่อใส่กัน คิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นคิดฮอดเป็นบ่ได้ขี้ตัวอยากเห็นหน้าใจสิขาดคือมันเป็นแบบ
อืม อืม
คือแทนความรู้สึกนะแบบว่าคือบางทีเราโทรไปคิดฮอดเด้อภาษาอีสานนะคิดฮอดเด้อบางทีผู้หญิงมันไม่เชื่อไงแล้วก็
ค่ะ
คิดฮอดอีหลีนะบ่ได้เว้าเล่นประมาณนะคิดฮอดสิตาย
อ๋อ
บ่ได้เว้าเล่นนะครับ
แล้วเนื้อหาในมิวสิกวิดีโอเหมือนกันไหมคะ
ก็คือเนื้อหาในมิวสิกวิดีโอคือมันจะบ่งบอกว่าผู้ชายนะครับไปทำงานที่ต่าง
อืม
จังหวัดก็คืออยู่ที่ในกรุงเทพใช่ไหมผู้หญิงอยู่ทางภาคอีสานทีนี้ก็เขาจะต้องโทรหากันตลอดใช่ไหมทีนี้พอมาวันหนึ่งนะผู้หญิงก็คือพกโทรศัพท์ตลอดนะติดตัวตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายโทรมากำลังซักผ้าโทรศัพท์ก็ไปหล่นใส่กระมังซักผ้า
อ๋อ
ทีนี้ผู้หญิงก็ต้องเอาโทรศัพท์มาตากทีนี้กว่าโทรศัพท์จะแห้งกว่าจะโทรหากันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือบ่งบอกถึงความรู้สึกตรงนี้ครับ
อืม
ว่าคิดถึงจริงๆเนี่ยแบบต้องติดต่อกันตลอดนะขาดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นเนื้อหาเพลง
แล้ว ที่มาอุบลราชธานีในวันนี้นะคะ
ครับผม ครับ
ได้ไปโปรโมทเพลงที่ไหนบ้างอะคะ
โปรโมทก็คือวันนี้จริงๆมางานนะครับมางานที่สถานีวิทยุมีงานประกวดร้องเพลงนะครับ
อ๋อ อ๋อ
มาครับแล้วก็หลักๆคือมานี่แหละมาเคเบิล
อ๋อมาเคเบิลทีวี
ก็เลยครับก็เลยวางคิวให้มาวันเดียวกันนะครับ
อ๋อมาวันเดียวกันแล้วก็ไปโปรโมทที่คลื่นไหนคะ
วันเดียวกัน ครับผม ต้องถามทีมงานนะครับ
อ๋อต้องถามทีมงานอีกที
ครับเขาเพราะว่าเขาวางคิวกันแล้วนะครับ
ได้ค่ะถ้าคุณผู้ชมจะติดตามผลงานของคุณพี่ต้องชมที่ไหนคะหรือว่า
อันดับแรกนะครับตอนนี้คือก็คือทาง MV เนี่ยผมส่งไปเคเบิลทีวีบางสถานีนะครับเพราะว่าเพิ่งเสร็จใหม่ๆแล้วก็ที่มีคือใน YouTube นะครับ
อ๋อใน YouTube ลงไปแล้ว
YouTube เนี่ยเข้าไปดูคือ YouTube ก็พิมพ์คำว่าคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่นแล้วก็รักเรืองสวัสดิ์ก็จะเห็น MV เพลงนี้นะครับ
ค่ะ อื มก็เห็น MV แล้วก็ทุกๆเพลง
ครับ ใช่ครับมันจะมีเพลงเก่าๆเช่นเพลง แม้แต่เพลงชุดเก่าๆเช่นเพลงขอเธอครั้งสุดท้ายฝันให้ไกลไปให้ถึงเพลงรีสอร์ทแล้วก็เพลงคนรักง่ายคือหลายๆเพลงในอัลบั้มชุดแรกนะครับชุดแรกคือชุดคนรักง่ายชุดที่2คือขอเธอครั้งสุดท้ายก็จะมีหลายเพลงนะครับอยู่ในนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ครับรวมอยู่นะครับ
แล้วสุดท้ายนี้อยากให้คุณรักเรืองสวัสดิ์ได้ฝากผลงานกับคุณผู้ชมแฟนๆที่ติดตามรับชมนะคะ
ครับ ครับผมรักเรืองสวัสดิ์ครับก็อยากฝากผลงานเพลงก็คือเพลงใหม่ล่าสุดนะครับเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้บ่เล่นนะครับไว้กับแฟนเพลงทุกๆคนนะครับแฟนเพลงทุกๆท่านให้การสนับสนุนนะครับก็คือเป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับถือว่ายังไม่โด่งไม่ดังนะครับแต่ว่าเป็นศิลปินที่มีความฝันนะครับสร้างสรรค์ผลงานเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง เก่านะครับเพลงใหม่นะครับก็คือล่าสุดก็คือฝากเพลงคิดฮอดสิตายบ่ได้บ่เล่นนะครับสู่อ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณรักเรืองสวัสดิ์ที่สละเวลามาให้เราได้พูดคุยกันในวันนี้มากเลยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
และสกู๊ปหน้านะคะเราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านใดต้องติดตามรับชมกันนะคะและในวันนี้ดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสกู๊ปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยสักเพลงไงเอาเพลงคิดฮอดที่ตายไม่ได้เล่นนะ
โอ้ยเสียงดีมากจริงๆหนูนึกว่าหนูฟังในเทปอยู่
นะ เลยนะครับฟัง
อยู่ไกลกันมันคิดถึงจังก็นานนั้นครั้งถึงสิได้พอนา เหงื่อใจรินบ่อยากกินข้าวปลายามหลับตาเห็นแต่หน้าคนงามสูดหายใจไม่เคยเต็มปอดความคิดทอดตอดเข้ามาถามเรียกหัวใจก็ไว้วันตามความเหนื่อยและท้อ โทรหาเธอเป็นบางครั้งคราวก็พอบรรเทาความเหงาลงไปได้แต่อุณหภูมิความคิดถึงห่วงใยทำยังไงไม่เคยลดสักทีเนาะแค่คุยสายมันก็ยังบ่เพียงได้ยินเสียงมันก็ยังบ่พอ อ้ายอยากเห็นตัวเป็นๆจ้อๆมานั่งยอใส่กัน คิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่น คิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตู อยากเห็นหน้าใจสิขานอยากกอดจากบาทชูชัวอ้ายบ่เคยตู เจ้าดอกนะคน ดี อยากถามอีหลีอย่างที่ไม่อายเธอคิดเหมือนกันไหมที่ว่าเอามาหากไม่ต่างกันเป็นสวรรค์บัญชาอยากสบตาวันละ5 นาทีอยากสูดหายใจรักให้เต็มปอดอยากสิกอดให้หายคิดถึงอยากสิหอมแก้มสักฟอดหนึ่งให้ลึกถึงข้างใน เพราะแค่คุยสายมันก็ยังบ่เพียงได้ยินเสียงมันก็ยังบ่พอ อ้ายอยากเห็นตัวเป็นๆเจ้าจอมานั่งยอสิกัน โอ้ ยคิดฮอดสิตายบ่ได้เว้าเล่น คิดฮอดเป็น บ่ได้ขี้ตู อ อยากเห็นหน้าใจสิขาด อยากกอดจากบาทชัวชัวอายบอกเคยตัว เจ้าดอกนะคน ดี อายบอกเคยตัว ดอกผูกใจตัวเอง